ตลาดสดแสมสาร ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกขายของฝากของแห้ง ฝั่งนี้จะเป็น อาหารทะเล หมึกหอม อืม ยี่สิบ หอยหวานร้อยเจ็ดสิบ โอ้ อันนี้สองร้อยแปดสิบ ของหวาน ร้อยร้อยแปดสิบ
ไปโลละสามร้อยปูมาให้สามห้าสามร้อย เกลือได้
สามร้อย ร้อยไปเอาสามร้อย
ให้ได้จ้ะได้ฟรี แต่หัวไข่นี่ให้สองเจ็ดมันเยิ้มเยิ้มตรงนั้นให้สามสาม แดงนะ ให้สามร้อยสามสิบอันนี้สิบสองตัวโลค่ะพี่ตัวใหญ่โตเลย
สิบสองตัวโล
ใช่อันนี้สิบสองตัวโล
ไหนนะ รถไหนนะ
ไข่สามสาม มาสามที่แล้วจ้ะไข่สามสามร้อยสิบบาท ไข่สามห้าไข่ที่สามร้อยสามสิบ อันนั้นหัวไข่แต่อยากได้หัวมันก็มีมันเยอะ ให้สามร้อยสามสิบ ให้เอาไปเลย
ไทย แกะ แช่น้ำปลา ตก รอแปดสิบ
เหมือนกันหมดทุกร้านเลย
ย่าง ย่าง เออ
ต่อกิโลโลแล้วนะคะ ใช่ค่ะต่อกิโล
เนาะ เอาสองโล
อ่าอันนี้ยางโลนึงหนึ่งโลนึงเหรอคะ
เอ่อนึ่งไม่ต้องนึ่งจ้ะ
อ๋อเอาไป
เอาสดสดเลย
อ๋อไม่ยอมให้ก๊อฟ อืม
อืม เดี๋ยวพี่กินนะ
อันนี้ให้หนูใส่น้ำแข็งให้เลยไหมคะ อันนี้ใส่น้ำแข็งก่อน
ให้แม่ชิมอย่าแม่ชิมแม่ชิมกิน อ๋อไหน
อ่าอันนี้ค่ะสามสิบบาทประมาณนี้ค่ะ ได้ไหม เดินเดินย่างได้อันน้ำแข็งได้จ้ะ
ถ้าเป็นขวดเท่าไหร่อะคะ
ขวดเล็กห้าสิบบาทจ้ะ
ถ้าเป็นถุงก็ห้าสิบ มันเท่ากันใช่ไหม
เอาขวดไหมง่ายกว่าเทง่ายกว่า
ก็ได้จ้ะ
ห้าสิบบาท
ใส่ขวดไว้เหมือนลูกค้าเดินทางไกลใส่ รวมของรวมอะไรได้
แม่ว่าโอเคแล้วใช่ไหม
พอซื้อของเสร็จแล้วเราก็จะมาเผาตรงนี้นะครับ
เราก็จะไปพม่ากันนะคะ
สี่สิบบาทต่อโล
มีหลายร้านเลย
อันนี้ เขาก็ บอกเขาละ เรา ขึ้นมา จากทะเลตรงนี้เลยนะ อู้ บรรยากาศดีมาก ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดอีกฝั่งหนึ่ง ก็จะขายของเหมือนกัน ดูตัวเริ่มเลย
เอากี่โลดีคะ
ทอดให้เสร็จยำแยกให้เลย เออตัวหนึ่งครับ ครับผมเอาตัวร้อยหกสิบบาทนะเฮียก็สองร้อย
ไม่ลวกใช่ไหม
เดี๋ยวตัวใหญ่หรือว่าตัวเล็กดี ตัวเล็กตัวเล็กประมาณตัวเล็กตัวเล็ก ร้อยหกสิบบาทเฮีย นี่ปลาตัวร้อยหกสิบ
ตัวเท่าไหร่นะ
ร้อยสามสิบ
อ๋อนั่นตัวใหญ่ ตัวนี้ มีทอดไหม มีทอดด้วยไหมคะ
ทอดให้จ้ะทอดฟรี
อ่ะตัวนึง
ร้อยสามนะคะ
ปูดำ
ไอ้หูมันสั้นไงถ้าลากต้องใช้ยาว
เดี๋ยวยังไปอยากกินเองหรอก
อ๋อเราบอกว่าสับปะรดเขาบอกว่ามะม่วงพอเราบอกว่าม่วงเขาบอกสับปะรดอ้าวพอกันเลยแม่ค้า ถุงเดียวจ้ะ
การ
ดูแล